สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง ไนท์นะจ๊ะ Channel วันนี้ ไนท์จะมาทำ reaction ดูซีรีส์เรื่องใหม่ ในปีหน้าของ โอบภวัตและณนนท์กุลพัฒน์ชื่อเรื่องว่า แค่เพื่อนครับเพื่อน เป็นซีรีส์แนวใหม่ที่เราจะได้เห็นณนนท์ในบทใหม่แล้วก็ จะได้รู้ว่าณนนท์ จะเล่น ซีรีส์วายกับโอบภวัตเป็นยังไงบ้างเพราะว่า แค่ 3 สัปดาห์ก็1.5 ล้านวิวแล้วทุกคนแค่อันนี้แค่ teaser แบบปล่อยเล่นๆนะแต่ถ้า teaser อีกตัวหนึ่งอ่ะ มันต้องดังแน่ๆเลยเชื่อไหน เดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยดีกว่าเนาะ ไปดูกันเลย ทำไมซีนแรกแล้วเป็นซีนต่อยกันวะ
นี่คือพัดยืนหนึ่งเรื่องความกาก
อีพี่พันธุ์โสโครกว่ะอย่างนี้จะมีเมียไหมเนี่ย โอ้โหสกปรกที่หายเลยไม่อีโง่
ส่วนนี่ปราณคุณชายสายเป๊ะ
ณนนท์นี่แบบ
คู่เนี้ยตีกันตั้งแต่รุ่นพ่อ
เข้ามาก่อนดิเข้ามา เข้ามาดิ เข้ามาดิ
ตีกันตั้งแต่ยังไม่เห็นหน้า
ดิฉันหล่อ ขอให้ลูกดิฉันหล่อกว่า ขอให้ลูกดิฉันแฟนสวย ขอให้ลูกดิฉันแฟนสวยกว่า
โอ้ยเบาได้เบานะโยม
ตีกันทุกเรื่องที่คิดออก
ผมสอบได้ที่หนึ่ง ผมแข่งกีฬาที่หนึ่งของโรงเรียน ผมคัดตัวติดวงโรงเรียน ว้าว ยอด
แต่มันมากกว่าที่เห็น
เฮ้ย อะไรของมึงอะไรของมึง กูให้มึงลองสุด
แลกกับอะไรครับภาษาอังกฤษ
บอกพ่อมึงกับป๊ากูว่าเกรดเราเท่ากัน
ดิว
ปฏิบัติการแกงคนทั้งโลก
พ่อครับ ผมสอบได้ที่หนึ่งผมสอบได้ที่หนึ่งเหมือนกันครับ เยี่ยมมากลูก
เรื่องราวมันเริ่มเกิดจากตรงนี้ อ๋อ
เจ็บนะเว้ย มึงอ๋อก็มึงแม่งผิดคิวเองอ่ะ มึงอะไรผิดคิว ถ้ากูผิดคิวอ่ะกูไม่เจ็บหรอก มึงกับกูนี่อยู่คนละฝั่งกันตลอดเลยเนาะ มึงว่า ถ้าที่บ้านเราไม่ตีกันนะ เราจะเป็นเพื่อนกันได้ปะวะ ใช่ไหม เมียเป็นเพื่อนกับกูเหรอ
คิดอยู่ทุกวัน คิดอยู่ทุกคืน
กูคิดไปเองเปล่าวะ
คิดว่าสักวันตัวฉันคงถูกลืม
ช่วงนี้มึงแม่งใจดีกับพวกสถาปัตย์แปลก
เสื้อใครอ่ะ
น้อยลงทุกวัน
แม่ว่าแม่เคยเห็นที่ไหนนะคุ้นๆน่ะ
ที่เราคุยกัน
อืม
คนอย่างมึงอ่ะ
เพราะว่าอะไรเธอถึงได้เปลี่ยนไป
จีบง่ายจะตาย ใครรู้สึกก่อนแพ้ เอาปะล่ะ
ว่าความคิดถึงของเธอกับฉันยังเท่ากันหรือเปล่า ถามจริงๆว่าใจเธอเปลี่ยนไปหรือเปล่า
น่ารักนะจริงๆ
คิดไปเองใช่ไหม
กูบอกให้ต่อยซ้ายมึงต่อยขวา ไม่คือกูจะต่อยอย่างนี้ เฮ้ยเฮ้ยไปแล้วเฮ้ยชื่อ
ไป
ครูคนนี้
ฉันก็มีน้ำตา รู้บ้างไหมว่าเจ็บแค่ไหน ความคิดถึงที่
มึงได้เพื่อนมึงอยู่ปะ แล้วมึงอะ
ส่งไปไม่เคยถึงเธอเลย
แค่เพื่อนครับเพื่อน เลิฟภัทรานุช แดนสุตบุตร มิวพรรษา ณนนท์ปุรพัฒน์โอภวัฒน์ เร็วๆนี้ครับเพื่อน ก็ สำหรับไหนนะ ได้รู้สึกว่ามัน เป็นอะไรที่แปลกใหม่ของ GMMTV ดีแล้วก็ เราจะได้เห็นณนนท์ในบทใหม่ แล้วก็ จะได้เห็น character โอภวัตใหม่ด้วย เพราะว่าจากตอนแรกเราเห็นณนนท์ในบท คู่ผู้หญิงมาแล้ว แต่เนี่ยณนนท์ต้องมาเป็นคู่ผู้ชาย มันก็รู้สึกว่า มันก็น่าติดตามดูนะทุกคนแบบ มันก็น่าจะสนุกดีนะ สำหรับนายอ่ะนายรู้สึกว่ามันน่าจะแบบ ลงตัว มันก็รู้สึกว่า มันก็น่ารักดีนะ ก็แบบ ยังไงอะแบบมันจะพูดกลวงๆก็แบบ รอติดตามจริงๆอะมันต้องรอติดตาม แบบแค่อันนี้แค่ teaser ตัวเดียวนะก็ประมาณ 1.5 ล้าน 1.5 ล้านแล้วอะทุกคนแบบเยอะมากเพราะว่าแบบ อันอื่นก็ยังไม่ถึงล้านแต่เรื่องเนี้ยถึงล้านแล้วอะนายคิดว่าวันนั้นที่ on air ต้อง ดังแน่ๆต้องปัง ปิรุเย่แน่ๆทุกคนก็ รอติดตามนะครับทุกคนปีหน้าได้ดูแน่ๆนะครับกับ แค่เพื่อนครับเพื่อนครับ นี่เดี๋ยวก็ต้องว่าต้องรอดูจริงๆนะครับ นายก็จะรอดูเหมือนกันไม่รู้ว่าจะออกกลางปีหรือปลายปีหรือว่าต้นปีก็ต้องรอติดตามนะครับ ก็ ขอฝาก reaction ไว้ด้วยนะครับก็ อาจจะติดขัด บ้างไม่ติดขัดบ้างก็ ต้องขออภัยทุกคนจริงๆเพราะว่าการ react ครั้งแรกของนายเรา ไม่เคย react ที่ไหนมาก่อนเลยก็ ขอฝากด้วยนะครับ ตื่นเต้น ไปแล้วครับถ้าใครชอบก็ กดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้นายด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับไปแล้วครับบ๊ายบาย แล้วเจอกันวันที่ on air ครับ แค่เพื่อนครับเพื่อน บ๊ายบาย